สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีสิงห์มาดูกันซิว่าดวงประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีสิงห์ ไพ่จะให้คำแนะนำอะไรกับท่านบ้างคะ ไพ่ตัวตนของชาวราศีสิงห์ก็คือ The Chariot ช่วงนี้ท่านต้องทุ่มแรงกายและแรงใจเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา ให้ประสบความสำเร็จ หรือ The Chariot นี่หมายถึงว่าตัวตนของท่านประจำเดือนธันวาคมเนี่ยท่านจะมีโอกาสได้เดินทาง เดินทางใกล้ไกล ก็คือมีโอกาสเดินทางอ่ะหรือท่านมีโอกาสที่จะได้ทำกิจการงานอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับรถยนต์ อืม นะมีอยู่สามอย่าง ก็แล้วแต่ว่าใครจะตรง ข้อไหน เออ สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกก็คือราชาเหรียญ นั่นก็หมายถึง ลักษณะของบุคคลที่มีความมั่นคงทั้งเรื่องการงานและการเงิน และ เป็นเจ้าของกิจการเป็นนายธนาคาร คุณอาจจะมีโอกาสได้ไปพบเจอกับคนลักษณะนี้ก็เป็นได้เช่นกัน เอ่อไพ่ สิ่งที่คุณคาดหวัง แปดดาบ คุณต้องการก้าวเดินออกมาจากสถานการณ์ที่อึดอัด เหมือนถูกมัดมือปิดหูปิดตามืดแปดด้าน ปัญหาลุมล้อมรอบตัวคุณเนี่ยคุณอยากจะก้าวเดินออกมา ในเดือนธันวาเนี้ย คุณอยากให้มันสิ้นสุดปัญหาตรงนี้ลงซะ นั่นคือสิ่งที่คุณคาดหวัง <coughs> ไพ่ อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วสี่เหรียญ คุณ ต้องรู้จักประหยัดมัธยัสถ์และออมเงิน หรือบางคนเนี่ยก็ถึงขั้นขี้เหนียวไม่อยากจ่ายเลย ก็เป็นได้เช่นกัน หรือคุณเจอบุคคลลักษณะแบบนี้คือขี้เหนียว ไม่อยากจ่ายไม่อยากให้เงินคุณอะไรแบบนี้ ส่วนไพ่อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นานราชาดาบ คุณมีความใจร้อนรีบเร่ง เข้าไปแก้ไขปัญหา คุณมีความใจร้อนรีบเร่งเข้าไปแก้ไขปัญหา จนขาดสติ อาจ จริงๆแล้วคุณเป็นคนฉลาดนะ ชาวราศีสิงห์ แต่ว่าความใจร้อนวู่วามของคุณเนี่ย อาจจะทำให้คุณกลายเป็นคนโง่เขลาได้เลยนะ อืม ไม่ทราบว่าคุณใจร้อนเข้าไปแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรอยู่นะ ส่วนไพ่ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้ก็คือ Judgment อืม ใครที่รอคอยข่าวสารอะไรอยู่อ่ะ ก็จะสิ้นสุดการรอคอย หรือ คนที่ ทำอะไรไว้ไม่ว่าจะเรื่องดีหรือไม่ดี มันก็จะได้รับสิ่งนั้นกลับมา หาตัวคุณ มันเป็นเหมือนกระจกอ่ะ ถ้าคุณทำความดี คุณก็จะได้รับสิ่งดีๆตอบแทน แต่ถ้าทำไม่ดี ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนู่นนี่นั่น ความลับของคุณจะถูกเปิดเผยอะนะ หรือทำเรื่องผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะ อาจจะถูก เอ่อ ถูกจับได้ เออ ถ้าทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับผิดกฎหมาย ทำเรื่องผิดกฎหมายจะถูก จะถูกจับได้อะไรแบบเนี้ย ส่วน ถ้า ใครที่ คาดหวังที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่เนี่ย ถ้าไพ่ Judgment ขึ้นเนี่ย ถ้าคุณเป็นคนดีทำดีมาตลอด ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ คือไพ่ Judgment เนี่ย แม่หมอมองว่ามันเป็นเหมือนกระจก สะท้อนตัวตนของคุณ คุณทำดีคุณก็ได้ดี ทำเรื่องไม่ดี มันก็จะถูกเปิดเผย ทำเรื่องผิดกฎหมาย มันก็จะถูก เอ่อ จับได้อะไรแบบเนี้ย ส่วนไพ่สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ เจ็ดเหรียญ เอ่อ คุณมีรายจ่าย มาก ทุกๆเดือนเนี่ย คุณมีรายจ่ายมาก แล้วคุณเหลือเงินใช้แค่นิดหน่อยเอง คือมีรายจ่ายมากกว่า มากกว่ารายรับ หรือถ้าบางคนที่ลงทุนเล่นหุ้นหรืออะไรแบบเนี้ยก็ ก็คืออยู่ในช่วงที่คุณต้องการเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้ว เพราะว่า คุณลงทุนไปเยอะ แล้วมันเหลือเงินใช้แค่นิดหน่อยอ่ะ คือคุณต้องการที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้แล้วอ่ะนะ ส่วน ไพ่คำแนะนำของคุณก็คือไพ่แนะนำคุณว่าชาวราศีสิงห์ สิบดาบ หมายถึงว่าให้คุณตรวจเช็คเอกสารของคุณ บางทีเอกสารสัญญาอะไรของคุณเนี่ยมันอาจจะหมดอายุ ขอให้คุณตรวจเช็ค ให้ดี ไปติดต่อแก้ไขและเปลี่ยนแปลงให้มันถูกต้อง นะ เอกสารสัญญาใดๆก็ตามแต่หรือเอกสารเกี่ยวกับธนาคาร บัตร เอ ที เอ็ม หมดอายุหรือ อะไรก็ตามที่คุณต้องแก้ไขอ่ะ เอกสารต่างๆอ่ะ หรือถ้าชาวราศีสิงห์บางคนเนี่ย ที่มีความคิดความเครียดเนี่ยไพ่ก็แนะนำคุณว่า ไม่ต้องไปคิดไปเครียดอะไรมันละ คิดเครียดไปมันก็แก้ไขปัญหาอะไรไม่ได้ ปล่อยวางมันซะ เลิกคิดเลิกเครียด ส่วนไพ่ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจเนี่ยสามเหรียญคุณต้องการวางแผน พูดคุยเจรจา เพื่อวางแผนอนาคต กับ คนรัก หรือถ้าเป็นพนักงานบริษัทหรือเป็นเจ้าของบริษัทอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะพูดคุยเจรจาวางแผน เกี่ยวกับกิจการงานของคุณ ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็อยากจะพูดคุยเจรจาวางแผน อนาคตกับภรรยาสามีของคุณ สามเหรียญหรือบางคนก็อยากจะมีรายได้เพิ่ม จากมีสองเหรียญก็อยากให้มันมีเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อย ส่วนไพ่ใบสรุปของคุณก็คือ สิบไม้เท้า ก็คือ คุณก็ยังต้องทำงานหนักและยังต้องแบกภาระที่ไม่จำเป็นของคุณไปอีกเดือนนึงอะนะชาวราศีสิงห์ไพ่ใบสรุปของคุณ คุณยังจะต้องแบกรับภาระ รายจ่ายที่ไม่จำเป็น หรือมีการงาน ที่คุณต้องแบกภาระ งานหนัก คุณก็ยังต้อง ทำงานหนักอยู่ อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ยังมีงานหนักมีภาระที่ไม่จำเป็นที่คุณยังต้องแบกไปอีกเดือนหนึ่งอะเดือนธันวาคมนี้เนาะชาวราศีสิงห์ เพราะฉะนั้น ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในชีวิตในหน้าที่การงาน ขอให้ ชาวราศีสิงห์ เออสู้ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอ สำหรับการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย ชาวราศีสิงห์